Random นะคะ คลิปนี้หัวข้อก็คือ สาม ข้อความนะคะ จากนางฟ้าของคุณนะคะ อาจจะเป็นนางฟ้าประจำตัวนะคะ หรืออะไรใดๆต่างๆนานานะคะ มาดูว่าสิ่งที่เป็นเมสเซจถึงคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ อ่า Random นะคะ ดูว่านางฟ้ากำลังสื่อสารอะไรถึงคุณนะคะ ข้อความใด ทำไมคุณถึงบังเอิญมาเจอคลิปนี้นะคะ Random ก็คือหมอโบปรับใหม่นะคะ จะไม่ได้ยาว ถ้าใครที่ชอบดูคลิปยาวๆต้อง pickacard ที่เป็นช่องใหญ่นะคะ แต่ก็จะจะเอามาลงให้นะคะ ทุกๆคลิปเลยนะ มาดูค่ะ ข้อความจากนางฟ้านะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้เดทขึ้นมาค่ะ อ่า Six of Pentacles บางคนบางท่านนะคะ อาจจะเป็นใครสักคนนะคะ ที่อยู่ในลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็ได้ คุณเพิ่งจะเลิกลากับใครมาหรือออกจากจุดหนึ่งของชีวิตมาออกจากงานเลิกจากความสัมพันธ์มานะคะ เออ เหมือนถูกทอดทิ้งนะคะ รู้สึกแบบนี้คุณกำลังจะตัดสินใจที่จะ move on นะคะ เยียวยาหัวใจบาดแผลของตัวเอง หรือว่าความรู้สึกตัวเองอยู่ช่วงนี้มันนิ่งมันทำอะไรไม่ได้ แต่เราต้องแบบยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มองไปข้างหน้า นี่คือสิ่งที่มันเพิ่งผ่านมาก่อนที่คุณจะมาเจอคลิปนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้ามองในอีกแง่หนึ่งมันมีวิกฤตในโอกาส อาจจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องแบบฉวยโอกาสกับบางเรื่องก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่จะเข้ามามันเป็นความช่วยเหลือ หรือว่าโอกาสที่เราจะได้แก้ไขแก้ตัวอะไรบางบางเรื่องกับสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แน่นอนอ่ะ คุณก็เข้าสู่โหมดของการจบการเคลียร์อะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าสิ้นสุดบางโครงการนี้ก็ได้นะคะอ่ะ จะไม่บอกหรอกนะคะ ว่าใครลักษณะอะไรยังไง ราศีอะไร เพราะว่าบังเอิญเข้ามานะคะ ฟังก่อนว่าเป็นของคุณหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็คือปล่อยผ่านนะคะ มาดูสามเมสเซจนะคะ จากนางฟ้าของคุณนะคะ ขอสามใบนะ Peace หนึ่งนะคะ สอง สาม นะคะ อ่ะ มีอะไรบ้างนะคะ มาดู อ่ะ อันนี้นะคะคุ้นๆเปเล่นะคะ อันนี้แบบความศักดิ์สิทธิ์นะคะ divine passion นะคะ ความศักดิ์สิทธิ์แรงปรารถนาอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นมาบอกนะคะ เกี่ยวกับตัวของคุณเอง จงซื่อสัตย์กับความต้องการ ความปรารถนาที่แท้จริงของหัวใจของคุณ ตอนนี้คุณต้องการอะไรนะคะ เออ บางครั้งอ่ะ คนเราสับสนมาก มันหาความต้องการภายในของตัวเองไม่ได้นะ เดี๋ยวมาเจาะลึกกันนะคะ ใบที่สามขึ้นมา อันนี้จะเกี่ยวข้องกับความสงบสุขนะคะ There are not they there is not <laughs> เดี๋ยวโทษที there is not there is no need to worry นะคะ everything is working out very beautiful นะคะ work working out beautifully นะคะ ไม่ต้องกังวลทุกอย่างนะคะ อยู่ใน process ของมันอยู่นะคะ คุณอยู่ในอ้อมกอดของนางฟ้านะคะ ไม่ต้องกังวลใดๆหรอกนะคะ ทุกอย่างกำลังนะคะ ทำงานนะคะ ในทิศทางที่ดีนะคะ เอาคำนะคะ ผลลัพธ์มันจะออกมาสวยงามมากๆ ถ้าคุณ worry อะไร พยายามที่จะ อยู่กับความสงบนะคะ ทุกอย่างจะออกมาดีนะคะ นำพาแบบสิ่งดีๆมาให้คุณ ดังนั้นความกังวลไม่ได้ช่วยอะไร แน่นอนแหละคุณเจอการเปลี่ยนแปลง transformation the death ขึ้นมาบอกนะคะ การเปลี่ยนแปลงคุณมันก็เจ็บนะคะ เจ็บทำอะไรไม่ได้ เหนื่อยนะคะ เหนื่อยคนเดียวด้วย ต้องใช้ความอดทนมากนะคะ คุณไม่อยากเจอการเปลี่ยนแปลงนี้หรอก แต่ทำไงได้อะ มันเป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ แต่อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมันจะนำมาซึ่งพรอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณนะคะมาดูต่อนะคะ พรอันยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้รับคืออะไร มาโบขอดูไฮไลท์ก่อนห้าใบ นะคะ อิทธิพลของคลิปนี้ เท่าไหร่ดีเอ่ย เลขสามขึ้นมาค่ะ เลขสามเป็นเลขแห่งความชาญฉลาดนะคะ สามวัน <laughs> สามวัน สามสัปดาห์ สามเดือนค่ะ นะ ไม่เกินสามวัน สามสัปดาห์ สามเดือน หรือวันที่สามค่ะ ไปกันเลย ไฮไลท์ค่ะ Five of Wands โอเค ความวุ่นวายนะคะ อาจจะเกิดขึ้น มีการต่อสู้การทะเลาะกันกับใคร ลดความ ลดความแบบ อะไรนะ วาจาของตัวเองนะ ลดอารมณ์อีโก้ ลดการทะเลาะ ลดปากคำลงบ้าง นะคะ ความเครียดของคุณนะคะ ช่วงโอเคแหละ มันเป็นช่วงแห่ง transfer การเปลี่ยนแปลงเราอาจจะรู้สึกว่าเราเครียดนะคะ เราเครียด แล้วก็ใช้สมองใช้ความคิดเยอะนะคะ คุณอาจจะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง โอ เอ็ม จี เงินค่ะ เงินกำลังมาเห็นไหม เงินกำลังจะมา การเปลี่ยนแปลงนี้พรที่คุณขอเป็นเรื่องเงินใช่ไหม อ้าว มาแล้วค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ Nine of Cups จักรวาลกำลังจะนำความช่วยเหลือนั้นมาให้คุณนะคะ Nine of Cups ไม่ได้มาแบบธรรมดานะ คุณจะเห็นยูนิคอร์นนะคะ บางสำรับจะเป็นแบบมีปีกนะคะ ที่หมวก แสดงว่าความช่วยเหลือนะคะ จะถูกส่งมาจากจักรวาลหรือพรนะคะ ที่คุณเคยอธิษฐานไปนะคะ สัญลักษณ์ของคุณนะคะ บางคน บางคนเห็นสัญลักษณ์แบบว่าความหลากหลายผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ดอกบัวอะไรอย่างเงี้ย คุ้นไหม ดอกบัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะทีนี้เราดูหน่อยนะคะ ขอดูว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นะ นะ ตอนนี้มัน มัน มันมีผลอะไรกับคุณบ้างนะคะ สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ โอ้ Two of Pentacles มันทำให้คุณเหนื่อย ใช่ไหม คุณเหนื่อย คุณปรับตัว คุณหมุนเงินนะคะ คุณปรับเปลี่ยน คุณทำงานหนักนะคะ คุณพยายาม ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณเหนื่อยแหละ แต่คุณก็สู้นะ อย่างเงี้ย อืม กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย The Chariot เหนื่อยมาก Energy ดาวเสาร์นะคะ แต่ต้องอดทนนะคะ เพราะพลังงานนี้บอกมาเลยว่าทุกอย่างมันมีหยินมันมีหยาง ดังนั้นความอดทนจะนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะ บวกกับความมั่นใจนะคะ การแบบได้รับความยุติธรรมนะคะกำลังจะเกิดนะ อดทนนะคะ ความยุติธรรมกำลังจะเกิด คุณบางคนอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของ อ่าเกี่ยวข้องกับความชัดเจนยุติธรรมกฎหมายเอกสารนะคะ การเงินความเหนื่อยกับการทำงานอย่างเงี้ยสุดยอดเลยคุณ อ่ะนี่แหละการเปลี่ยนแปลงแต่อย่าลืมนะ มันนำพามาซึ่งอะไรคะ การเงินความช่วยเหลือความโชคดีค่ะ อ่ะใบที่สองค่ะ ใบที่สองของคุณ คุณเหนื่อยมากนะคะ บางทีคุณจะต้องแบบ มีความซื่อสัตย์นะคะ มีความซื่อสัตย์กับความต้องการของตัวเองว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ โดยเฉพาะเกี่ยวกับความรักนะคะ บางทีก็เหนื่อยกับความรักนะคะ เออ เหนื่อยกับความรักที่แบบไม่รู้ว่าจะยังไง คุณ คุณรออยู่ ถามว่ารักไหมก็รัก แต่บางทีก็เหนื่อยอะค่ะ เออ ต้องถามหัวใจของตัวเองดีๆนะคะ ว่าคุณคู่ควรกับอะไร นะคะ ใบที่สามนะคะ ความสงบสุขนะคะของคุณ ไม่ต้อง worry ใดๆนะคะ ทุกอย่างจะออกมาดี เราอยู่ในอ้อมกอดของนางฟ้า King of Cup นะคะ Divine ของคุณนะคะ คุ้มครองคุณ แล้วก็ Healing จิตใจของคุณด้วยเช่นกัน นะคะ The High Priestess ขึ้นมา คุณจะมีเซนส์อะไรบางอย่างรับรู้ได้ ช่วงนี้คุณไปเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าพลังงานบางอย่างคอยคุ้มครองคุณนะคะ Two of Swords ขึ้นมานะคะ รวมไปถึงการตัดสินใจ ถ้าคุณจะต้องตัดสินใจอะไรใดๆนะคะ เออ ทำสมาธินะคะ ทำสมาธิแล้วก็ลากไม่ใช่ลาก <laughs> เอา inner ของตัวเองนะคะ มาตัดสินใจใช้ sense ของตัวเองเยอะๆนะคะ หลายคนหลายท่านมี sense แรงมาก อ่ะทีนี้ขอสรุปนะคะ สรุปนะคะ อ่า สามข้อความนี้ไม่ธรรมดาแหละนะคะ จากนางฟ้าของคุณ ให้เข้าถึงความต้องการของตัวเองนะคะ ซื่อสัตย์ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ คุณนะคะ อ่า ที่จริงแล้วคุณคู่ควรกับอะไรนะคะ ให้ถามตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องวอรี่กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ทุกอย่างจะออกมาดีนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงนี้มันยิ่งใหญ่ มัน มันนั่นก็จริง แต่มันจะนำมาซึ่งพรนะคะ ซึ่งพรที่คุณขอนะคะ ก็บอกไปแล้วว่า มันเป็นการเงินนะคะ รวมถึง The Star ด้วยอ่ะกรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณพรอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณการเยียวยา การฮีลลิ่ง และการคุ้มครองจากจักรวาล ฉันสำนึกรู้คุณ กับการเปลี่ยนแปลง และยอมรับ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้น ขอบคุณ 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 ฝากกดไลค์ กดแชร์ไป ยืนยันว่าคุณได้รับข้อความแห่งความโชคดีนี้แล้วนะคะ คอร์สไพ่ยิปซีนะคะ ยังลงทะเบียนอยู่ใครสนใจก็คือทักมาได้ด้านบนนะคะ เลิฟๆค่ะ